สังเกตเห็นไหมครับ จะเว้นสองช่อง จะลงตัวนี้ พอมาด้านนี้ก็จะเว้นสองช่องจะมาลงอันนี้ ผสมวานิชกับ ทินเนอร์นะครับ เหลวๆหน่อยครับ อุ้ย ผสมเหลวๆหน่อย แวบ วานิชมีสองแบบนะครับที่ผมใช้ เมื่อก่อนจะใช้แห้งไว ชั่วโมงเดียวก็แห้ง แต่เดี๋ยวนี้ใช้แห้งช้าดีกว่า พอครับ อีก สามสี่ ชั่วโมงค่อยอีกทีหนึ่ง พลิกกลับด้าน ก็เพียงแค่นี้ครับ นี่ครับตรงนี้ ไม่ค่อยลื่นเป็นเส้น ต้องถูซะหน่อย อืมพอลื่น นะครับต้องลื่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ้าวลืม ตรงนี้ใส่ลำบากต้องใส่ต้องถูอีกครับ ถูขอบนี้ออก ไม่งั้น ไม่อย่างนั้นมันมีปัญหาอีก โอเค โห กว่าจะออกได้โถเอ้ย ครับดูความเรียบร้อย มีเมล่า เมล่าคุมร่องโผล่ขึ้นมาไหม ถ้าไม่มี ถ้ามีก็ต้อง ใช้แอนนันตอก ทำให้ยุบลงไปนะครับ นี่ไม่มี ไม่มีครับอ๋ออันนี้ตัวนี้ ตัวนี้มีหน่อยนึงเดี๋ยวจัดการ นี่ครับ ดึงตัวนี้มา ก็มาดึงฝั่งนี้เพื่อที่จะให้ตัวนี้ เพื่อที่จะให้เปลือกนี้ลงไปชนข้างล่าง จะใส่น้ำมันและน้ำจรวด เราต้องถอดอีกนะครับ ถอดฝาบนออก ครับเมื่อกี้ที่เราทุบดูว่ามันโผล่ไหม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง รอรอรอ เอาน้ำมันคอมตู้เย็นมาใส่นะครับ ต้องขันมือนะครับ ใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกแบต ไม่รู้เรื่องนะครับต้องขันมือ โอเค ว้าว